สวัสดีครับ ผมช่องไอป่า1994ครับ วันนี้ก็จะมา รีวิวนะครับ เป็นถ้วยไวน์กินน้ำสำหรับเด็กนะครับ ราคาประมาณ 69 บาท มีหลายสีเนาะ เดี๋ยวลองแกะสินค้าให้ชม นี่นะครับ แกะออกมาแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ อันนี้จะเป็นฝานะครับ ฝาปิดจุกดูดนะครับ อันนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นแก้ว อันนี้เป็น พลาสติกนะ แล้วก็มีเนี่ยครับ บอกขนาด พอเนาะ50 ml 100 200 150เป็นอันนี้เป็นตัวพลาสติกนะครับ ข้างหลังก็ประมาณนี้เนาะฝามันปิดปึ๊บ นี่เขามี น่าจะ ตัวสติ๊กเกอร์แปะหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะ เขามีให้ด้วย นี่นะครับ ก็ราคา 69 บาทนะครับ ก็มีหลายแบบแล้วแต่ราคาเนาะ ก็หากใครสนใจสั่งซื้อก็ดูที่ ผลิตภัณฑ์ซ้ายมือในคลิปได้นะครับ ก็ต้องขอบคุณกับทางร้านด้วยนะครับ และไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ